สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องที่เบิ่งกันอีกเช่นเคยพี่น้องสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็สิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติมเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาฝากพี่น้องเนาะจ้ะ พี่น้องก็จะได้ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติมกันเลยพี่น้องว่ามีตัวใดกันแน่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
นั่นก็คืองวดวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะงวดแรกของปีนะคะไอติมเชื่อเลยว่าตัวนี้ยังไงมีแน่นอนนั่นก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะงวดแรกของปีมีสี่แน่นอนนะคะใครมักสี่จัดสี่เลยค่ะนะคะสี่แรกที่ไอติมจะเคาะให้แล้วก็มอบให้กับคุณผู้ชมไปหาซื้อ lottery นั่นก็คือสี่สามนะคะสี่สามเนี่ยเคยออกมาแล้วและมีโอกาสแนวโน้มที่จะกลับมาโคจรออกในงวดแรกของปีอย่างแน่นอนนะคะนั่นก็คือสี่สามนะคะแล้วก็สี่ที่สองก็คือสี่แปดแล้วก็สี่ห้านะคะสำหรับสามตัวก็คือห้าสี่สามแล้วก็แปดสี่สามสำหรับรัฐบาลไทยงวดแรกของปีนั่นก็คืองวดวันที่สอง